ฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณเจนนะ
นาฬิกา
วันนี้เราหลังจากเราห่างหายกันไปนานเป็นเดือนนะ วันนี้เรากลับมากับ Minecraft นะเซิร์ฟ MC SK นะ กับผองเพื่อนที่น่ารัก ของเพื่อนที่น่ารัก <laughs> มีใครบ้างอะมีใครบ้างอะ
ไง
เดี๋ยวพูดเรียกเขาใหม่
เอาไอ้เหี้ยไม้กูเอาไม้กูมาดอก
จะแนะนำคร่าวๆนะ คนนี้คือกระปูนะ หรือชมพู่นะส่วน
กระปู
ไปละ
ขอให้พบแต่สิ่งที่ดี
ส่วนคนนี้คือลูกตูดนะ หรือลูกตาลเอา ตบไม่ได้ ส่วนอีกคนนึงเขาคือแขกรับเชิญพิเศษนะ ซึ่งเขาไม่มีเขายังไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เขาคือป๋อยนะนภัสนันงามจิตจุงเบยนะ
มึงแนะนำตัวเองผิดปะมึงชื่อคุณก็ใช่ติ่งไม่ใช่เหรอ
เออใช่มีอีกชื่อหนึ่งว่าไตติ่งนะ คืออยากจะบอกว่าเกิดเรื่องราวมากมายหลังจากที่เราไม่ได้กลับไปแคสเกมนานนะ แล้ว
แล้วมันก็กลายเป็นไส้ติ่ง
ปอย วันนี้เรา
เฮ้ย ชมพู่
อืม
เรียกเขาใหม่
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกเรียกเขาใหม่ก่อนที่เจนจะ
อ๋อจะบอกว่านาฬิกาดูยังไง
สวัสดี อ๋อถ้าน้ำเงินน้ำเงินคือเช้าอยู่ถ้าดำดำคือยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาวเอ้ยถ้าดำดำคือตอนกลางคืน ถ้าครึ่งครึ่งก็คือแบบว่ามันจะมืดแล้วนะ
เอานะ วันนี้เราจะทำอะไรกันนะคุณกระปูฮะ
ไปดีเอ็น
เต้นกาโว
เต้น เต้นเต้นเนี่ยเต้นเนี่ยเต้นสวัสดีได้ดูเนี่ย
โอ้แหลกขอออกแป๊บนึง
อ๋อเต้นเต้นแบบแหลกๆขอออกแบบ
ดูกระปูเอาไว้
กดชิปดิ
ดูกระปูนะดูเขานะ ท่าเต้นมึงกวนจีแล้วใครก็มาจุดนี่คือบ้านเรานะ
ลุงตาล
ใช่ปะ
อ่ะ
เราจะพาไปชมบ้านของเรานะ ซึ่ง ใครเป็นคนสร้างอะ
ปิ่น
คุณพินิจอะ
ลุงปิ่น
พินิจ
ลุงปิ่น
ได้ข่าวแม่งก็ช่วยกันสร้างหมดเปล่าวะนี่คือห้องของคุณตานะ แต่เราไม่สามารถเข้าได้คุณตานะมาเปิดประตูหน่อยฮะ
เขาปูพื้นเฉย แล้ว
อ่ะกูเปิดให้ละ
รู้สึกยังไงเมื่อ
มึงดูสภาพห้องกู
ซึ่งในห้องนี้
จะออกจากห้องตัว
มึงดู
ก็
เองแล้วออกไม่
สภาพ
จะมี
ได้
ห้องกู ไอ้เหี้ย
iron golem โง่ๆมา แล้วมันมามึงขึ้นไปอยู่บนเตียงแล้ววะมึงเอามามึงลงก่อนตา
อะกาโวกาโวกาโว
เต้นกาโวดิตาลตาลกาโวกาโว
เอาไอ้เหี้ยเชือกม้าหลุดดอก
โอ๊ย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน VIP ตบดอก
กาโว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 
เหี้ยมาเดี๋ยวโดน VIP ตบกูร้องไห้
เดี๋ยวเอามาคืน
เลย
เดี๋ยวอ้าว
พีเป็นผู้เนี่ยเพราะถ้าเป็นผู้ชายต้องต่อย
เมียว มึงกลับบ้านเลยดอก
ไปเล่นอุ้ยสัตว์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หัวกูทะลุ มึงออกมามึงกลับบ้านด้วย
เฮ้ยเฮียมา
นี่คือบ้านของคุณตานะอ้าว
อ้าว โห
คุณตานะ
ไอ้เฮียมึงไม่มีน้ำใจมึงเปิดประตูให้กูด้วย
ไหนอะ power bank หนูอยู่ไหนอ๋อดูกระเป๋า
ไอ้สัส
ไอ้เฮียแล้วกูจะ
คุณตานะไม่ทราบว่าแมวคุณอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงประตู Nether
ไปอยู่ตรง Nether
เอาไอ้สัส แมว
มันอยากไป Nether มันอยากไปหาเพื่อนมันซอมบี้พิกแมน
ส่วนอันนี้คือ ห้องของ
เฮ้ยเจนไซติ่งได้เอาไอ้นี่ไปปะอะไรวะ
อะไร
ไอ้เชือกจูงอ่ะ
ไม่อะ
อ้าวคราวนี้โทรศัพท์หาย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะ
โอเค
ส่วน
อ๋อเห็นตรง
พอดี
เดี๋ยวพาทัวร์ห้องทุกคนก่อน ตาลมาเปิดประตูก่อนดิ
ห้องเขานี่ห้องเขาเป็นรูแล้วเจน
ไม่เปิด
ไอ้
เอ้ยเดียวโอเค
เปิดก่อนดิ
กูจูงเจนแป๊บ
จะ ให้ฮะ
ห้องเขานี่แบบว่าเป็น ห้องเขานี่แบบ มี private เป็นปิ่นเฉยเลยเขาออกจากห้องไม่ได้
อ้าว ทำไมมันเป็นห้องของคุณปิ่นนะ
ปอยปอยใช้นาฬิกาทำไงอ่ะ
อู้
ถือนาฬิกาแล้วไงต่อ
นาฬิก ถือไม่ต้องถือก็ได้ดูไปเรื่อยๆอ่ะว่าเป็นสีอะไรอยู่
คุณชมพู่ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณชมพู่ฮะ
เดี๋ยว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 ดาบเพชรนี่มันอะไรกัน
ฮะ
เป็น
fucking sword
fucking ก่อน
ไอ
อ่ะ
ดาบเขาเอง
ปิ่น เอ๊ะดับปอย
คุณชมพู่ฮะคุณชมพู่ฮะ
แป๊บนึงนะเปิด
สุขสันต์วันสงกรานต์
ดาบเรา
ไฟแป๊บ
นะ
sharpness 3เลยนะแล้วก็ไฟเอสเพอีก2เทพมากเลยนะไม่มี
อ้าวไอ้สัส
knockback อะอยากได้ knockback
ตอนนี้ ตอนนี้
ส่วนนี้คือ
ฮะ
มันไอ้นั่น
เออฮัลโหล
ห้องของคุณปิ่นอีกห้องหนึ่งนะอ๋อทำไมมัน
พึ่ง
โอ้
ชมพู่ตอนนี้
เปิดไม่
ยแล้ว
มันสีอะไร
ฮะ
อันนี้คือห้องของคุณกระปูนะคุณกระปูครับมาเปิดห้องก่อนนะเข้าไปสำรวจไม่ได้ฮะ
สีเหลือง แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึงอยู่ห้องปล่อย
วิธีการเข้าบ้านก็คือขุดบ้านเข้าไปเลย
เฮ้ยอย่า
อย่า หยุดอย่า
ฮะ มันสีอะไร อยู่
PVP off แป๊บ
ไม่มีเหี้ยเลย
เนี่ยห้องของคุณกระปูนะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยชั้นสอง
ชมพู่มันสีอะไรอยู่
ฮะ
อันนี้อะไรนะห้องใต้
ตอนนี้
มันสีอะไรอยู่อะ
หลังคาเหรอฮะ
เหลืองเหลือง
นาฬิกา
คุณกระปูฮะ
เออใช่ห้องใต้หลังคาเออตอนที่มึงไปหามามี VIP มาปักประตูตรงเนี้ยกูก็จุดจุดเอเอเอ
เอ้ยใครขี่ม้า อ๋อม้ามัน
อ่ะ
เพราะว่าขุดประตู Nether ออกเหอะ
ไอ้เหี้ยใครวางหิน
อะ
ใครวางหินตรงประตู
เขาว่าฝีมือลูกตูดแน่เลยว่ะเพราะเมื่อกี้เนี้ยแม่งมาขุดบ้านนี่
อะ
มึงขุด
อะไร
ส่วนอันนี้คือ
นะมึงใครวางหินตรงบ้านกู
ห้องเราเองนะแล้วห้อง
เออ เออปิดไปไหน
ไป
อันนี้นี่อันนี้ห้องเรานะ
ปิดก็ตั้ง ไม่รู้
ก็เดี๋ยวดู อันนี้ก็หมาเรานะแบะแบะ แล้วก็นี่กล่อง
ว้ายของแป๊บ
แล้วอันนี้อะไร เอานะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
มาเต้นใจ
ไปดูฟาร์มนี่
ไร้สาระกันมามากแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ดูฟาร์มเลย
แล้วนั่นคุณกระปูทำอะไร
มา กูจะเข้าไปเอาของที่บ้าน
อะไรครับคุณลูกตูดอะ
<laughs> โอเคสวยงาม
ถามมวย
สวยงาม
ชุดเขาหายอ่ะ
นี่นะเป็นการวางโปรเทคที่เชี่ยมากนะปกติเขาจะวางฝังไว้ในพื้นใช่ไหมคะแต่ทำไมอันนี้มัน
ใช่เหรอฮะ
มันเป็นการวาง
และทำไมมันมีไก่แค่ตัวเดียว
ไข่เจ็บ
คืออีกตัวหนึ่งมันไอ้นั่นอ่ะมันตกไปอ่ะตกไปในเลวีน
เออใช่เอ้ยได้ไข่ไข่ไข่
อ้าว ไข่ใครก็ชอบ
ไข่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  ปลาอะ
<laughs> ไม่เป็นไรเกิดขึ้น แล้วคุณนี่คุณลูกตูดจะทำอะไรอะ
กูเป็น ลูกตูดชาวไร่โอเคแครอท
ลูกตูดจะ
<laughs> กูหา ลูกตู่ชาวไร่
ลูกตูดยาวไรด้วยนะ อ้าวแล้วคุณลูกตูดวางน้ำได้ไงอะทำไมคนอื่นเขาวางไม่ได้
วางอะไร
วางน้ำ
ไม่รู้ไอ้ปิ่นวาง
อ้าว
เอาใครสกายอ่ะ
เนี่ยเจน
คุณลูกตูดฮะ
ไอสิ่งที่เขาถือเจน
นะ
สิ่งที่เขาอะ
ปอย
ช่างมัน เนี่ยสิ่งที่เขาถือเหมือนคุณเลย
ทำไมอะ
ฟักทอง
ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้นเลยนะคุณลูกตูดนะ
แล้วทำไม แมวโกะอะ
ปอยเขาหลุดอ่ะ
อ้าว ไหนวะ
ลาก่อยปอยขอให้พบแต่สิ่งที่ดี
คอย
เขาหลุด
โอเคฮะ
ก็สวัสดีทุกคน
อย่าเหยียบแครอทสิ
สวัสดีนะทุกคน อย่าเหยียบแครอทน่าสงสารครูเขานะ
อะไรนะ อะไรแครอทละ ไม่หนูเล่นเกมอยู่
แล้วนี่บ้านใครอะโอ้โหแล้วใครไม่มาสร้างบ้านลอยฟ้าเนี่ยมอนเกิดเต็มบ้านวีอีก
มีคนสร้าง
ใช่ใครไม่รู้ตอนก่อนมันขอมาอยู่มัน
เฮ้ย ใครก็ได้
คนแน่ๆ
มาขออยู่
อุด
คนแน่ๆไม่ใช่แย้แน่นอน
ใครก็ได้อุดห้องเขาให้หน่อย
ฮะ
ใครก็ได้อุดห้องเขาให้หน่อย
เอออุดห้องให้ปอย
อะไรอะไร
เปล่า
อุดห้องให้ปอยหน่อย
อุดห้องเขาให้หน่อย
โอเค
เปล่าคือหนูปลูกไว้แล้วถ้าเหยียบพืชมันจะหายไปไง
เดี๋ยวซอมบี้พิกแมนมันโผล่มาอีก ฮัลโหล
ให้ปอยหน่อยดี
ฮัลโหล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 
PVP off อด โอเค
ฮัลโหลโหลโหล
ฮัลโหลเหี้ยอะไรมึง
เอ้าเป็นไรเนี่ยกับหู
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสู
เอ๊ะ
หยุดเล่นมุกนี้นะตาล
ไปเรื่องโกงดีดีที่แววตูดเอ้ย
เฮ้ย
อะ
อะไร
ทำไมเป็นคนนี้อะ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยปล่อย
พูดผิด พูดผิดพูดผิด จำกรไม่ได้แล้วโหตั้งแต่ป.6
โอ้ ย
มองมาเป็นพี่โตเลย
โอ้ อยากจะเห็น รัฐมาเต้นเกา
เต้นอัดอยู่ปะ
เฮ้ยเราจะพูดกูถ่ายคลิปอยู่
อะไรอ
โอเค
แต่กูไม่ได้ลง
กำ
YouTube นะ
ลงดิ ถ้าถ่ายแล้วไม่ลงแล้วกูจะถ่ายทำไมวะ
ฮะ
ก็ไหนบอกไม่อยากลง
นั่นคุณลูกตู่ก็ทำอะไรอะ
กาโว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 
เอองั้นรู้จักแป้งช็อปปะ
เขาคืออะไรแล้วรู้จักประยุทธ์ช็อปไหม
เฮ้ยไอ้เฮียอย่าพูดดิอันนี้ออกสื่อไอ้ห่าเขาก็มีอะแมวมึงมานั่งจ้องตากับไก่อยู่เนี่ย
มึงอย่าตบอย่า
เอ้ยมัน
เอ้ยมันจ้องตากันเดี๋ยวมันก็ท้องหรอก
ตบอย่าตบ
ออกลูก เออออกลูกออกมานะหัวแมวมีปีก
ฮะแมวมีมันเดอะ
อ้าว แมวมี
หัวลูกมาแมวมีปีก
เดียวนะ
อะตาล
ฮะ
มาดูที่ฟาร์มดิ
อะไรแป๊บหนึ่ง อย่าตีมันเชียวอุตส่าห์ลำบาก เอออะ ก็ค่อยอะ
อาตาลนะไว้
มันเดอะ เอาไป
แล้วคุณบินได้ยังไงอะ
ไม่ได้บิน
จริงเหรอเขาเห็นคุณบินอยู่
บิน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 
กูเห็น เอาแครอทไป
ฟักแล้ว
บินแป้สิ
แครอทแครอทตูดตูดเอาแครอทไป
โอ๊ย ไม่ปลูกให้แล้ว
ขอโทษลูกตูดอย่างอนอย่างอนดิลุงตูดอะอย่างอนเรา อย่างอนเรานี่โอ้โหอะไรเนี่ย
เชอ
ชมพู่ถอยชมพู่ถอย ถอยออกมา
กูว่าแล้ว กูคิดเหมือนกัน ลูกตาล
ฮะ
โอ้ตายเราปลูกคืนให้ก็ได้โอ้
น่าจะ obsidian เนาะ
เออ
อย่างอนเราดิ
ไม่เอาขี้เกียจ
เอาดอกไม้ปัก
เอาดอกไม้
เอาดอกไม้ปัก
What
ดอกไม้ปัก RIP
ไอ ไอพีใครอะ
ใครบางคน
นั่น นั่นแหละฮะ ไอ้เหี้ย
โทษ โทษทีว่ามี pickaxe เพชร
เขาดูให้
ไม่เป็นไรขุดอีก
เบื่อแท้ไม่รู้จะแดกอะไร
ขุดไปเรื่อยๆ
ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
เจ๊
นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
ไอ้บ้า
โอเคแมว
ไอ้สัตว์กูขอโทษ
เฮ้ยมึงคุยกับปิ่นไปดิ
กูขอโทษลูกตูด กูขอโทษมึงไม่น่าไปทำลายแครอทมึงเลยนี่แครอทมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาคุยอยู่
แน่จริง PVP เลยไหม
หึ
แน่จริง PVP เลยไหม
โอ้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 
แล้วใครเขาส่งสกายอะไรมาอะไรกำกำอะไร
เดา
อะไรกูอยากเป็นเด็กบุ๊บอะไรเนี่ยฮะอะไรอะไร
เดา
คุณกระปูฮะ ไม่ทราบว่าในห้องคุณมีอะไรมั่งอะ
เขาเดี๋ยวเขาคุยให้
มี
มีเตียง
ก็ดูดิ
ลูกตูดแมวมึงอะ
แมวเข้าไป
อ้าว อย่า
<laughs> อย่าลองนะอย่า
ลาก่อย
มาเป็นเพลงเลย
เอารู้จักด้วยอาจารย์
รู้จัก
ปีนมือเขามา
ปีนปีน
ฮะ อย่าเขาคุยเขา
ปีนมาบอกเดี๋ยว
ปิ่นนี่เอ้ยตาลเรา
คุยอยู่
PVP on แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอแป๊บหนึ่งเขา login แป๊บหนึ่งนะ
ตาล เอา เขากูจะไปบอกมันทำไมวะน่ะ
แต่เขา PVP off นะ
ตาลเดี๋ยวเราจะให้เขาดูนะวิธีการขนส่งแบบ
แมว
แล้วมึงจะเอาแมวมันนั่งปิ้งเตา
ขนส่งแบบแมว
<laughs> ตาคุณลูกตูดครับ
ฮะ
ช่วยแสดงการขนส่งแบบย่นระยะของสไตล์กลุ่มพวกเราหน่อยฮะ
ไม่เขาจะเอาแมวเข้าบ้าน
อ้าว
กูหาไม่
แมวมันหนาวอยู่ข้างนอก
เฮ้ยไม่หรอกไป
หยุดนี่คือการปล้นมีแมวเป็นตัวประกัน
อ่ะ
นี่คือลุง
ถ้าลูกตูดไม่
นี่คือลุงตาล
ถ้าลูกตูดไม่ยอมไอ้นี่นะเราจะตบแมวตัวนี้ทิ้งทันที
ถ้าคุณตบแมวเขาจะไม่เล่นเซิร์ฟนี้อีกต่อไป
ขอโทษ
ไม่เล่นเซิร์ฟนี้เพราะแมวเห็นผลแบบว่า
ไอ้เราเห็นผมแม่ง
ขอโทษ
กูหา
โอเคกูไปละ
โอ้ช่างมันเอา เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ลาก่อย
มิวสินใครปักในน้ำสวยๆ
เฮ้ยลูกตูดไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยลูกตูดนี่แบบว่าอื้อหือตูดหมึกมากเลยตูดตูดตูด
เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยกูถ่ายคลิปไว้
กำ
ว้าว
เป็นไรก็ซิล่า
เป็นมนุษย์ได้พระใจสูง
ไม่อยากต่อแล้วเดี๋ยวท่องผิดอีก
เหมือนหนึ่งยูมีดีที่แววขน เดี๋ยวนะ รู้สึกบ้านเราวิวดีดี
ชีวิตดีดี
เฮ้ยลูกตูดไม่อยู่
เออเจน
ฮะ
เล่น hardcore กันเปล่า Minecraft hardcore
ไม่ จะว่าไป
โอ้ไม่มีใครใจกล้าเลย
คุณลูกตูดเขา ทำอะไร คุณลูกตูดเขาไม่อยู่ที่บ้านเราจะทำการเอาเปิดห้องไม่ได้ใครเปิดได้มาเปิดห้องลูกตูดดิไม่เป็นไรกูแงะแม่ง คุณลูกตูดเขาไม่อยู่นะ
เอาไปขี้
อ้าวคุณลูกตูดเขาไปไหนอะ
ฮัลโหล
เอ้าตาย
เอ้ยอย่าไปขี่ม้าเล่นดิไม่เอา
อ้าวกะว่าตาลไม่อยู่จะโจมาออกไปเดินเล่นซะหน่อย
เชื่อกูโอเคขอบคุณ
<laughs> แล้วดูบ้าน
วางไม้ให้ด้วย
อะ ใครกิน
โอเค
สวัสดีแมว
จะทำอะไร
แมว เนี่ย
อยู่ข้างนอกก็อาจจะหลุด
ไปไป ออกมาข้างนอกมา
บ่อย
เจน
นะ
อ่ะ
ออกมาข้างนอกมา
ตานรู้เปล่าเราสามารถใช้ item เปิดประตูได้ด้วยนะเว้ย
ก็วางนั่นไง
อ้าว
โดโดดีโดดีโด
โดนเรือเอาขึ้นมา เอาขึ้น
แมว
เออ
มา
ใช้ได
ไงแมว
้
ไอ้สัส เอาว่าจะ ขอบคุณ
กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว
อันต้องชดใช้นะเว้ย
ใช่
ไง
แก
โดโดดีโดโดดีโดโด
อ่ะ
ไอ้สัสเอามา
โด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 
โดโดดิโดโดดิโดโด
กูอุตส่าห์ไปหามา
น่าจะเปิดคลิปตอนแบบยืนตรงที่ตกปลาของลูกตาแล้วก็
ไอ้
ตอน
เดี๋ยว
พระอาทิตย์
ไม่
ไอ้
ขึ้นอ่ะ
ต้องสงสัยว่าอันนี้คืออะไรอันนี้มันคือที่ตกปลา
ที่ ไอ้ ที่ตกปลาเขาสงสัยมาตั้งนานมันคืออะไรเป็นยา
อาดิเพ ยา
แล้วจะประสานเสียงกันทำ
คือที่จริงมันจะได้ป้องกันจากพวกซอมบี้ไงถึงจะเห็นไม่ค่อยเกิดแต่พอมันเกิดเท่านั้นแหละมันก็เกิดเลยอ่ะ
กลัวซอมบี้มาตกปลาเหรองงมันป้องกันซอมบี้ยังไง
อ่า
ก็คือ ปกติซอมบี้มันเกิดตรงพื้นไงเขาก็มาอยู่ตรงนี้ซอมบี้ก็คงปีนไม่ได้หรอกมั้ง
แต่ creeper เอ้ยแต่
ซอมบี้ที่ไหนปีน
ซอมบี้มัน
แมงมุมปีนได้
ได้วะ
ฉลาดนะ
ฮะ
แต่แมงมุมปีนได้นะเว้ย
เออแมงมุมปีนได้
เอาเหรอช่างมัน
เพราะแมงมุมมาเป็นสไปเดอร์แมนปิ้วปิ้วปิ้ว
ปกติ ปกติไม่ค่อยมีแมงมุม แล้วก็มันเหมาะไว้สำหรับการที่เวลาเพื่อนว่ายน้ำแล้วเราก็ยิงใส่เพื่อน แต่เพื่อนก็
เฮ้ย
ตา
อะลาปล่อย
เรา PVP on อะ
โอเคแป๊บนึงนะ
ถ้า ถ้าไม่ให้ spider เข้าอ่ะ spider มันกว้างสองบล็อกมันเข้าบล็อกเดียวไม่ได้
อ๋องั้นก็ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคแล้วก็นี่คือเวลาเราจะส่งเพื่อนก็จะเป็น
ตาย
เย่
เออใช้ได
ทำไมแม่ง้ระยะสั้นยังเลยวะได้ข่าวปกติแม่งยาวกว่านี้ไม่เหรอตา
อะไรยาว
ไอ ระยะทางอะเอาละ
อ๋อ
หืม ยังไม่ปีนอะ
ลาก่อยคุณเจนขอให้พบแต่สิ่งที่ดี
เอ้าไม่พูดไม่จา อะไรเนี่ยลูกตูด
สลับ เออ
นี่แหละฮะวิธีการเคลื่อนที่ของกลุ่มเรานะเราจะเคลื่อนที่กันอย่างนี้นะ เราจะมีสาย support
PVP ออฟแอป
โอ้ยแล้วนั่นกระปุกวาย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 ไม่โดนไม่โดน
โอเค <laughs> ลาก่อยกระปู
อ้อ กูโฮมและลาก่อย
เอาหมาหวัดดี
โหเขาไม่กล้าไอ้นี่เลยอะ ไม่กล้าโฮมในห้องตัวเองเลยเดี๋ยวโดนตีไป คุณไม่สามารถเปิดประตูได้
เฮ้ยแมวขยับเองอีกแล้ว
ฆ่าทิ้งเหอะจริง
แมว ยังไงเขาก็ไม่ฆ่าทิ้ง
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
ลูกตาลเขาไม่เคยเลี้ยงแมวอ่ะแมวมันเป็นแบบหมาป่ะคือแบบว่าจะให้กระโดดแล้วกดผิดไปตีมันอ่ะ
โอ้โหตีนี่ร้องไห้เลยแต่ถ้าตีแล้วแมวไม่กัดนะแมวมันจะ
แล้วแมว เอาแมวไม่กัดใช่
เออแมวมันจะยังไอ้นี่ได้อยู่
ข่วน
ไปกัดขวด
หมาที่บอก เขากดคลิกซ้ายเอ้ยเขาจะไปกดคลิกซ้าย
โอ้ ถ้าตีนี่แบบ
วิ่งเลย
ร้องไห้เลย
วิ่งเลยอ่ะ
แล้วแม่งมาเป็นฝูงเลยนี่คือที่มาของคำว่าหมาหมู่
วิ่งเลยอ่ะแล้วแบบว่าหมานี่ไปใส่คอนแทคเลนส์สีแดงมาทันทีอ่ะ
คนนักเลง what the fuck เฮ้ยตาแดง
ตาแดง
คอนแทคเลนส์
จานพูดถึงตาแดง
อะไรอ๋อ
ตืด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 อุ้ยโทษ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 เดี๋ยวคลิปติดลิขสิทธิ์
อุ้ย
จาน อะไรดีลงเหมืองมา
ชมพู่ ลงเหมืองเหรอ่ะแป๊บนึงนะชมพู่เป็นไรชอบ เออ
อะไรอยู่นิ่งๆอะนะ
เปล่า ยิงธนูใส่บ้าน
แกงไอ้มาสี่คน
พวกเนี้ย คนจริง
เอาละวันนี้เราขอปิดคลิปที่เต็มไปด้วยความไร้สาระนี้
นักไก่นะ
ไว้ก่อนนะ
นักไก่นัก
แค่
แล้ว
ไก่นักไก่
นี้เองเหรอ
เราพบกันใหม่
นักไก่นักไก่
เราพบมันหมดมุกไงไม่ใช่เราพบกันใหม่โอกาสหน้านะเราจะมาป่วนเซิร์ฟนี้อีก
ก็ไปขุดแร่ไงแล้วก็คิดมุกไข่ไก่
มา
มุกที่แบบมันแพงมากเลยคิดไม่ได้หรอกมั้ง
ไข่ไก่พ่อ
ไงอะ
ไม่มีมุกเล่น
นี่ทำไมเขาเปิดกล้องไม่ได้
เอาละโอ๊ยจะ ขอจบคลิปเพียง
ก่อนลาจากก่อนลาจาก
เท่านี้นะ ก็พบกันใหม่
เอลาก่อย
ครั้งหน้านะ สวัสดีค่ะ